อาการแพ้กลูเตน กลูเตนคืออะไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยมหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับกลูเตนนะครับ ซึ่งก็คือสารอาหารในกลุ่มไกลโคโปรตีน ซึ่งพบได้ในธัญพืชที่นิยมนำเอามาทำเป็นแป้งนะครับ เช่นข้าวบาเล่ ข้าวสาลี ข้าวไรซ์และข้าวโพด สำหรับลักษณะอาการการแพ้กลูเตน ก็จะมีอาการต่างๆเหล่านี้นะครับ เช่นมีผื่นหรือลมพิษขึ้นตามตัว ปวดข้อ ปวดเมื่อยตามตัว คลื่นไส้หรืออาเจียน ปวดเกร็งในช่องท้อง ท้องเสียหรือท้องผูกรุนแรง ปวดศีรษะ ง่วงนอน อ่อนเพลียง่าย วิตกกังวล ซึมเศร้า อารมณ์แปรปรวน สมาธิสั้น ท้องอืด มีแก๊สในกระเพาะอาหารเป็นต้นนะครับ ทีนี้ตัวอย่างในอาหารที่อาจจะมีกลูเตนนะครับ เช่นในขนมปัง ซีเรียลข้าวโอ๊ต พาสต้า น้ำสลัด โปรตีนเกษตร หมูนุ่ม ปูอัดเทียม ลูกชิ้น ซุปข้น เป็นต้นนะครับ หากว่าเราสงสัยว่ามีอาการแพ้กลูเตนเนี่ยควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ควรพบแพทย์เพื่อรักษาและหาสาเหตุ และสองเนี่ยอ่านฉลากและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลูเตนเป็นส่วนประกอบนะครับ